ถ้า save เราก็ยังโอเคเด้ แต่ว่านี่บ่ save เขาเลยก็เลยจริงๆอ่ะหนูให้ทนายเตือนไปหลายหลายเพจมากในแอปฟ้า ที่ลงคลิปไปแล้วแบบเสียหายหรือมีคนมาด่าหนูอะ หนูแบบทำแบบเงียบๆนะหนูไม่ได้มาบอกให้ฟังว่า หนูจะทำหรืออะไรเงี้ย
โอเค เดี๋ยวแม่ลง
ซ้อแอนหมดความอดทนถึงขั้นใช้กฎหมายฝากทนายไปเตือน เกิดอะไรขึ้นพี่น้องคะสำหรับซ้อแอนแอนอรดีได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์รัวๆถึงกับประเด็นนะคะที่มีคน
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่า
อ่า
เอาสิทธิส่วนบุคคลเนาะ
เอาคลิปนั่นแหละค่ะพี่น้องดูดคลิปไปลงสร้างรายได้ในที่ของตัวเอง
อืม จ้ะ
ในเพจของตัวเองในหลายๆเพจเราเห็นในต่ออยู่ ซ้อแอนน่ะเพิ่นก็ได้ไลฟ์สดคุยกับแฟนคลับเนาะบัดนี้ก็เว้าถึงเกริ่นขึ้นมาเลยถึงประเด็นนี้ว่า คือหลายคนมากที่
อืม
คือเอาคลิปไปลงหรือว่าถ่าย คือมันมีประเด็นในวงด้วย
อืม จ้ะ
แฟนคลับบอกว่ามันมีประเด็นคนในวงกะคือกันจั่งซี้นะพี่น้อง
อืม
แล้วทีนี้เพิ่นก็เลยอ่ะเดี๋ยวจะเข้าไปคุยกับบอสบอยแล้วก็จะประชุมกัน
อืม อืม
ว่าคนในวงจะสมควรเอาคลิปหรือถ่ายคลิปอะไรไปลงยังไงถ่ายเวลาไหนตอนไหน เพราะว่าแฟนคลับว่า ในบางที ซ้อแอนกับบอสบอยไม่ได้พร้อมที่จะให้ถ่ายคลิปเป็นบอเหมือนยังไม่แต่งหน้ายังเตรียมนู่นนี่นั่นอยู่หลาย
จ้ะ
หลายๆอย่างอ่ะ ยังไม่พร้อมอ่ะแต่คนในวงน่ะแอบถ่ายไปลงนู่นนี่นั่นหลายอย่างสินะมันก็ต้องมาคุยกันแน่
อืม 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 จ้ะ
เพราะว่าการที่เอา ถ่ายคลิปซ้อแอนกับบอสบอยไปลง คนด่าซ้อแอนกับบอสบอยบ่ได้ด่าผู้ไปเอาลงเด้
อืม จ้ะ แม่น
แล้วคนนั้นไม่ปกป้องเขา
จ้ะ
อย่างเช่นมันมีประเด็นสาวไอ
อืม
มันมีประเด็นคือ น้องเพชรน้องพลอย
อืม
เป็นที่จับตามองของแฟนคลับเป็นบอเพราะว่าน้องน่ะเป็นคนน่ารักแฮงมีความสามารถหลาย
อืม อืมอืม ใช
เขาก็เลยไปดูดคลิปจากช่องแม่แตนเพจแม่แตน
่ จ้ะ
ไลฟ์สดอยู่บ้านได้แล้วอยู่เอาไปลงแล้ว
อา
อืม
อืม
มันมีหลายคน
คือแม่แตนยังไลฟ์สดยังไม่เสร็จยังบ่จบซ้ำก็เอาคลิปน้องน่ะไปลงในช่องเจ้าของเพื่อเปิดสร้างรายได้กันเองแล้ว
อืม แม่น ใช่ ใช่
และบางทีน่ะบ่ได้ save
แม่น
บ่ได้ save ว่าเด็กเด็กกำลังทำอะไรแบบไหนยังไงอยู่ซึ่งปกติน่ะยายแตนน่ะเวลาเราสิลงคลิปลงหยังเราก็
อืม ใช่
save ลูก save หลานก่อน
แม่นแต่บางทีการไลฟ์สดมันไลฟ์สดสดๆเด้ไลฟ์สดสดๆน้องหยอกกันเล่นกันภาษาเด็กน้อยตีกัน
จ้ะ ภาษาเด็กน้อยอืม
พอเอาไปเอาช็อตนั้นไปลงบัด
อา
คนก็ว่า ลามไปถึงแม่แตนลามไปถึงว่าเด็กๆ
อืม
แล้วเด็กน่ะ เด็กน้อยอยู่บ่ทันได้รู้ว่าตาสีตาสาอิหยัง
เด็กก็คือเด็ก
เด็กก็โดนว่าฟรี
อืม อืม
คุณแม่คุณยายเลี้ยงก็โดนว่า
ใช่
ว่าไปฮอดพ่อฮอดแม่บัดบางคนก็มาล้อมานั่นมานี่น้องจั่งซี้แหมมันก็ไม่สมควรเนาะ
จ้ะ อืม แล้วก็ไม่ออกมา protect น้องไม่ปกป้องน้องเลยคนที่เอาไปลงน่ะเออตอนหารายได้จากเขาก็หารายได้แต่พอเขาโดนดราม่าโดนว่าก็บ่มาปกป้องเพิ่น
อืมใช่ ใช่ อืม อืม เรื่องนี้นะบอสบอยกับซ้อแอนน่ะเคยได้เว้าหลายเทื่อแล้วจนเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะให้ทนายจัดการขั้นเด็ดขาดช่วงก่อนหน้านั้นแต่ที่นี่เพิ่นก็ให้ทนายจัดการอีหลีได้ส่งหนังสือไปถึงบุคคลนั้นที่ไม่ยอมหยุด
อืม จ้ะ จ้ะ อืม
เอาคลิปเอาลงอะไรไปลงให้เสียหายเอาคลิปจากช่องด้วยนะ
จ้ะ จ้ะ
จากของซ้อแอนบอสบอยจากของแม่แตนที่เพิ่นได้ถ่ายไลฟ์สดน่ะเอาไปลงก่อนโดยที่บ่ขออนุญาต
อืม อืม จ้ะ
นั่นแหละแล้วที่นี่ถูกส่งจดหมายไปค่อยลบ
จ้ะ ค่อยลบ
แต่ถ้าไม่ได้จดหมายคุณจะไม่ลบเหรอ
อืม
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเอามาฟังคลิปซ้อแอนพูดดีกว่าเนาะพี่น้องในต่อเนาะ
เราก็ยังโอเค
นี่
เราก็ยังโอเคเด้ แต่ว่านี่บ่ save เขาเลยก็เลยจริงๆอ่ะหนูให้ทนายเตือนไปหลาย หลายเพจมากในแอปฟ้า ที่ลงคลิปไปแล้วแบบเสียหายหรือมีคนมาด่าหนูอ่ะ หนูแบบทำแบบเงียบๆนะหนูไม่ได้มาบอกให้ฟังว่า หนูจะทำหรืออะไรเงี้ย
เพิ่นก็พยายามเฮ็ดเงียบที่สุดแล้วเพราะว่าเพิ่นเคยเตือนไลฟ์สดอยู่จำได้อยู่ช่วง ต้นปีนี่แหละมันมีหลายเหตุการณ์หลายครั้งมากที่คนทำให้แบบแฟนคลับนี่แหละก็คิดว่าแฟนคลับนะว่าเอ็นดูยังไงไม่รู้แต่ว่าก็เตือนแล้วนะเตือนแล้วก็รู้ด้วย
อืม อืม อืม
ว่าไม่ควรดูดคลิปไม่ควรเอาคลิปที่แม่แตนถ่ายหรือว่าซ้อแอนบอสบอยถ่ายเอาไปลงแบบนั้น
อืม จำได้อยู่สักกูครั้งนั้นก็บอกว่าเอาคลิปน้องไปสร้างรายได้ไปเปิดรายได้เอ้าโซเอ็นมาเอาแล้วคือเฮ็ดจังซั่นพอเปิดรายได้แล้วสิลบว่าซั่นเอ้า ก็คือเห็นลูกเขาเป็นหยัง เออลูกเขาก็คือลูกเขาเนาะบ่แม่นว่าจะมาหารายได้จากเด็กแบบนี้เนี่ยแม่แอนนะคะคุณแอนอรดีเนี่ยเพิ่นก็โพสต์เอาไว้เพิ่นบอกว่า พี่ๆแม่ๆในบ้านขยันดูดคลิปตัดคลิปเกรงใจกันหน่อยนะคะบางคนบางเพจแบบไม่เกรงใจกันเลยโพสต์แบบรัวๆกันเลยไม่ใช่อะไรนะคะสงสารเด็กขอความร่วมมืออยู่แบบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าแต่ก็ไม่ได้เห็นใจกันเลยแชร์จากเพจหลักสนับสนุนคลิปจากการถ่ายเองดีกว่านะถ้าหวังดีเนาะสกุกอ่ะ
แม่น
อย่าหวังแค่รายได้จากคลิปจนลืมมิตรภาพดีๆเลยค่ะ เนี่ยถ้าฮักอีหลี
ก็คือถ้าฮักอีหลีขันเจ้าติดตามก็คือไปติดตามเพจหลักบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยเพิ่นก็มีหลายเพจเนาะที่คนติดตามได้หลายแสนได้หลายล้านนะพี่น้องแล้วก็คลิปแอนอรดีอย่างสินะที่เพิ่นลงโมเมนต์เกี่ยวกับลูกหยังนี่มันก็จะมี เฟซหลักของเพิ่นเนาะแล้วก็เพจแม่แตนที่อยู่กับหลานประจำ
แมนถ้าเอ็นดูเด็กทั้งสองคน
ถ้าเอ็นดู แชร์จากไลฟ์นั้นแชร์จากคลิปนั้นดีกว่าอันนี้ก็คือถ้าแม่นว่าเอ็นดูฮักน้องอีหลีก็คือสนับสนุนเพิ่นแชร์ของเพิ่น คันแม่นว่าซอยแอนลอยเด้ถ้าแม่นว่าคลิปเลี้ยวคลิป โบนัสวิดีโอบ่ได้เงิน เจ้าคือสิบ่เอาของข่อยไปลงเนาะ เออเพราะว่า
จะสิเอาข่อยไปลงบ
เออจะสิเอาของข่อยไปลงบ่เพราะว่าหวังผลคือแบบนี้เขาเอิ้นรักไม่ถูกทางค่ะพี่น้องเพิ่นเอาจริงเด้อพี่น้องอย่าให้ถึงขึ้นโรงขึ้นศาลกันเนาะเออมันก็นี่แหละมันก็
่ เนี่ย แล้วก็ได้พูดอีกเนาะสาวกุ๊กเราบอกว่าขออนุญาตเอากรณีเพจพี่คนนึง
อืม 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 อืม
มาให้ทุกคนทราบจริงๆ มันคือเรื่องหลังบ้าน ซึ่งแอน
อืม
ว่าจะไม่พูด พี่เขาถ่ายคลิปสั้นๆ แอนและพี่บอย
อืม
ลงในเพจ ชวนให้ทัวร์มาลงและมีคนมาด่าแน่ๆ
เออ เออ
แอนและพี่บอยเสียหาย 100% เพราะเป็นคนในคลิป
อืม
แต่คนถ่ายอาจจะหวังแค่ยอดวิวและรายได้จากเพจ
อืม อืม
แอนจึงทักไปหาและได้พูดคุยกัน
อืม อืม
เนื่องด้วยพี่เขาไม่ยอมลบคลิป
อืม
ในตอนนั้นจนเราได้ให้ทนายส่งจดหมายไปแจ้งพี่เขาอีกทีว่าลบคลิป
อืม อืม
เพราะไม่งั้นเราจะดำเนินคดีตามกฎหมาย
อืม
สุดท้ายก็ยอมลบและขอโทษ เอาจริงๆนะคะ เรามีสิทธิ์ 100% ที่จะไม่อนุญาตให้ถ่ายแต่ทุกๆอย่าง
อืม
เพราะเราเห็นว่าอาจจะรักและชื่นชอบเราด้วย
อืม
ช่วยแชร์ ช่วยสนับสนุนเรา
อืม
แต่ถ้า
อืม
เอาเรามาเพื่อเรียกยอดวิวและสร้างรายได้มันก็ไม่สมควรค่ะ
อืม เพิ่นก็ว่าเพิ่นเอาจริงนะไม่มีการเสียเวลาเพราะว่าทนายจัดการให้เพิ่นก็ทำงานของเพิ่นคือเก่าเพิ่นบ่เสียเวลาอยู่แล้วแต่ทนายจะตามให้
เนี่ย จ้ะ
มีใครมีแฟนคลับส่งคลิปมานี่อ้าวเพจนี้นะช่องนี้นะเอาคลิปไปลงดูดคลิปไปลง
อืม
ปุ๊บเพิ่นก็สิส่งให้ทนายปั๊บทนายจัดการเลยค่ะบ่เสียเวลาเพิ่นก็สิได้เงินนั่นค่ะที่ฟ้องจากการฟ้องนะเพราะว่าเพิ่นถูกต้อง100%เพิ่นมีสิทธิ์เพราะเขาเป็นคลิปต้นฉบับ
อืม อืม จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เออเขามีสิทธิ์100%เขาก็จะเอาเงินนั้นมาเลี้ยงลูกต่อค่ะนี่ถ้าคุณไม่หยุดนะคุณก็จะสูญเสียเงินในกระเป๋าบัญชีคุณเปล่าๆเนาะ
อืมอืม อืม จ้ะ
ถ้าคุณอยากทำจริงๆอยากเป็นกำลังใจอะไรให้น้องคุณเออก็ออกมาอัดคลิปพูดถึงเรื่องราวน่ารักน้องเป็นอย่างงู้นอย่างนี้
ใช่ใช่
วันนี้อู้น้องเพชรน้องพลอยเต้นเก่งแห้งเออสลาดแห้งเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็คุณแอนนี่พูดถึงเรื่องเพลงจังซี่เพลงนี่จะหาล้านวิวแล้วซอยกันปั่นแหมพี่น้องเออนี่สนับสนุนผลงานเพิ่น่
อืม เออ แมน แมนจ้ะ ใช
หมอลำใจเกินร้อยไปแสดงอยู่ไสไปแหม่เออเพิ่นมีกลุ่มปิดไปแหม่สนับสนุนนี่
อืม อืม ไปแม่ แบบนี้ก็
ออกมาเว้าถึงแนวนี้จังซี่แหม
จ้าแบบว่าเราคนที่เขาฮักอีหลีก็สนับสนุนแบบนี้
อืม สนับสนุนแบบนี้ดีกว่า
จะบ่แม่นหวังผลประโยชน์แล้วก็เอารายได้ที่แบบว่าไปการดูดคลิปมาแบบนี้เนาะสาวกุ๊กเนาะเนี่ย
ใช่ อืม ค่ะอ่ะ
คุณแอนแล้วก็บอกว่าไม่ต้องห่วงนะคะหลายคนถามว่าคลิปของทีมงานก็เยอะ
อืม อืม
เดี๋ยวได้คุยกันแน่นอนค่ะวันไหนแอนไปที่วงแอนกับพี่บอยจะคุยกันแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
สิ่งสำคัญคือทุกคนร่วมมือช่วยกันคือเรื่องหลังบ้านเดี๋ยวเขาก็จะเคลียร์กันเองเนาะระวังซ้อแอนกับบอสบอยค่ะพี่น้องคะอ่ะ
ค่ะ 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 อ่า
ก็ฝากถึงทุกคนนะคะที่ยัง
อืม
ไปดูคลิปเพิ่นเอามาลงในช่องเจ้าของเพื่อหวังเปิดสร้างรายได้แล้วก็สร้างรายได้เนี่ยก็
ค่ะ อืม
เพิ่นเตือนไว้แล้วเนาะ
แล้วเออแล้วมันมีประเด็นที่ว่าถ้าเอาคลิปมาเป็นผลดี คนไม่ด่าก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่นี่คนเอามาด่า
อืม
ทำให้เพิ่นเสียหายบ่ save เพิ่นบ่ save ลูกเพิ่นนี่แหละมันก็เลยเกิดความเสียหาย
มันก็เกิดปัญหาขึ้นมา
มันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมา
เพราะฉะนั้น
สิบ่เว้าเนาะ
จ้ะถ้าใครเกรงกลัวด้านกฎหมายเพราะมันเอาจริงเนาะมันก็นี่แหละถึงมือทนายไปเรียบร้อยแล้วหนึ่งเคสเนาะอ่ะพี่น้องคะก็ฝากไว้เนาะเป็นกำลังใจให้กับทางด้านซ้อแอนแอนอรดี น้องเพชรน้องพลอยบอยบอยศิริชัยแล้วก็รวมถึงคุณยายแตนด้วยนะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนก็อัปเดตประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณยายแตนแม่
ซ้อแอนหมดความอดทนถึงขั้นใช้กฎหมายฝากทนายไปเตือน เกิดอะไรขึ้นพี่น้องคะสำหรับซ้อแอนแอนอรดี ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์รัวๆถึงกลับประเด็นนะคะ ที่มีคนเขาเรียกว่าเอาสิทธิส่วนบุคคลเนาะ
เอาคลิปนั่นแหละค่ะพี่น้องดูดคลิปไปลงสร้างรายได้ในที่ของตัวเอง ในเพจของตัวเองในหลาย ๆ เพจเขาเห็นในต่ออยู่ซ้อแอนอ่ะเพิ่นก็ได้ไลฟ์สดคุยกับแฟนคลับเนาะบาดนี้ก็เว้าถึงเกินขึ้นมาเลยถึงประเด็นนี้ว่า คือหลายคนมากที่คือเอาคลิปไปลงหรือว่าถ่าย คือมันมีประเด็นในวงด้วย แฟนคลับบอกว่ามันมีประเด็นคนในวงกะคือกันจังซี่นะพี่น้องแล้วที่นี่เพิ่นก็เลยอ่ะเดี๋ยวจะเข้าไปคุยกับบอสบอยแล้วก็จะประชุมกัน ว่าคนในวงจะสมควรเอาคลิปหรือถ่ายคลิปอะไรไปลงยังไงถ่ายเวลาไหนตอนไหน เพราะว่าแฟนคลับว่าในบางทีซ้อแอนกับบอสบอยไม่ได้พร้อมที่จะให้ถ่ายคลิปเป็นบอเหมือนยังไม่แต่งหน้ายังเตรียมนู่นนี่นั่นอยู่หลายหลายๆอย่างอ่ะ ยังไม่พร้อมอ่ะ แต่คนในวงน่ะแอบถ่ายไปลงนู่นนี่นั่นหลายอย่างสินะมันก็ต้องมาคุยกันแน่เพราะว่าการที่เอาถ่ายคลิปซ้อแอนกับบอสบอยไปลง คนด่าซ้อแอนกับบอสบอยบ่ได้ด่าผู้ไปอารมณ์เด้
แม่น
แล้วคนนั้นไม่ปกป้องเขา
จ้ะ
อย่างเช่นมันมีประเด็นสาวไอ มันมีประเด็นคือน้องเพชรน้องพลอยเป็นที่จับตามองของแฟนคลับเป็นบอเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นคนน่ารักแท้มีความสามารถหลาย
ใช่
เขาก็เลยไปดูดคลิปจากช่องแม่แตนเพจแม่แตน
จ้ะ
ไลฟ์สดอยู่ว่าเดี๋ยวแล้วอยู่เอาไปลงแล้ว
อ่า
มันมีหลายคน
คือแม่แตนยังไลฟ์สดยังไม่เสร็จยังว่าจบซ้ำก็เอาคลิปน้องน่ะไปลงในช่องเจ้าของเพื่อเปิดสร้างรายได้กันเองแล้ว และบางทีนะบ่ได้ save
แม่น
บ่ได้ save ว่าเด็กเด็กกำลังทำอะไรแบบไหนยังไงอยู่ ซึ่งปกตินะยายแตนน่ะ เวลาเราสิลงคลิปลงหยังเราก็ save ลูก save หลานก่อน
แต่บางทีการไลฟ์สดมันไลฟ์สดสดๆเด้ไลฟ์สดสดๆน้องหยอกกันเล่นกันภาษาเด็กน้อยตีกัน
จ้ะ ภาษาเด็กน้อย
พอเอาไปเอาช็อตนั้นไปลงมา
อ่า
คนก็ว่า ลามไปถึงแม่แตนลามไปถึงว่าเด็กๆ แล้วเด็กน่ะ เด็กน้อยอยู่บ่ทันได้ฮู้ว่าตาสีตาสาอีหยัง
เด็กก็คือเด็ก
เออ เด็กก็โดนว่าฟรี เออ คุณแม่คุณยายเลี้ยงก็โดนว่า
ใช่
ว่าไปฮอดพ่อฮอดแม่ บัดบางคนก็ เออ มาล้อมานั่นมานี่น้องจั่งซี้แหม มันก็ไม่สมควร
แล้วก็ไม่ออกมาโปรเทคน้อง ไม่ปกป้องน้องเลยคนที่เอาไปลงน่ะ
ใช่
เออ ตอนหารายได้จากเขาก็หารายได้ แต่พอเขาโดนดราม่า โดนว่าก็บ่มาปกป้องเพิ่น
เรื่องนี้น่ะ บอสบอยกับซ้อแอนน่ะเคยได้เว้าหลายเทื่อแล้ว จนเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะให้ทนายจัดการขั้นเด็ดขาดช่วงก่อนหน้านั้น แต่ทีนี้เพิ่นก็ให้ทนายจัดการอีหลี ได้ส่งหนังสือไปถึงบุคคลนั้นที่ไม่ยอมหยุด เอาคลิปเอาลงอะไรไปลงให้เสียหาย เอาคลิปจากช่องด้วยนะ
จ้ะ
จากของซ้อแอนบอสบอย จากของแม่แตน แม่แตนที่เพิ่นได้ถ่ายไลฟ์ส่งไลฟ์สดน่ะ เอาไปลงก่อนโดยที่บ่ขออนุญาต
จ้ะ
นั่นแหละ แล้วทีนี้ถูกส่งจดหมายไป ค่อยลบ
ค่อยลบ
แต่ถ้าไม่ได้จดหมายคุณจะไม่ลบเหรอ เออ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เอามาฟังคลิปซ้อแอนพูดดีกว่าเนาะพี่น้อง ในต่อๆ เนาะ
เราก็ยังโอเค
นี่
เราก็ยังโอเคเด้ แต่ว่านี่บ่เซฟเขาเลยก็เลย เออ จริงๆ อะ หนูให้ทนายเตือนไปหลายหลายเพจมากในแอปฟ้า ที่ลงคลิปไปแล้วแบบเสียหายหรือมีคนมาด่าหนูอะ หนูแบบทำแบบเงียบๆ นะ หนูไม่ได้มาบอกให้ฟังว่าหนูจะทำหรืออะไรเงี้ย
เพิ่นก็พยายามเฮ็ดเงียบที่สุดแล้ว เพราะว่าเพิ่นเคยเตือนไลฟ์สดอยู่ จำได้อยู่ช่วงต้นปีนี่แหละ มันมีหลายเหตุการณ์หลายครั้งมาก ที่คนทำให้แบบแฟนคลับนี่แหละ ก็คิดว่าแฟนคลับนะว่า เออ เอ็นดู เอ็นดูยังไงไม่รู้ แต่ว่าก็เตือนแล้วนะ เตือนแล้วก็รู้ด้วย เออ ว่าไม่ควรดูดคลิป ไม่ควรเอาคลิปที่แม่แตนถ่าย หรือว่าซ้อแอนบอสบอยถ่ายเอาไปลงแบบนั้น
จำได้อยู่ สาวกุ๊กครั้งนั้นก็บอกว่า เอาคลิปน้องไปสร้างรายได้ ไปเปิดรายได้ เอ้า ซ้อแอนว่าเอาละคือเฮ็ดจั่งซั้น พอเปิดรายได้แล้วสิลบว่าซั่น เอ้า ก็คือเห็นลูกเขาเป็นหยัง เออ ลูกเขาก็คือลูกเขาเนาะ บ่แม่นว่าจะมาหารายได้จากเด็กแบบนี้ เนี่ย แม่แอนนะคะ คุณแอนอรดีเนี่ยเพิ่นก็โพสต์เอาไว้ เพิ่นบอกว่า พี่ๆ แม่ๆ ในบ้านขยันดูดคลิป ตัดคลิป เกรงใจกันหน่อยนะคะ บางคนบางเพจแบบไม่เกรงใจกันเลย โพสต์แบบรัวๆ กันเลย ไม่ใช่อะไรนะคะ สงสารเด็ก
ค่ะ
ขอความร่วมมือ อยู่แบบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า แต่ก็ไม่ได้เห็นใจกันเลย แชร์จากเพจหลัก สนับสนุนคลิปจากการถ่ายเองดีกว่านะ ถ้าหวังดีเนาะ สาวกุ๊กอ่ะ
แม่น
อย่าหวังแค่รายได้จากคลิปจนลืมมิตรภาพดีๆ เลยค่ะ เนี่ย ถ้าฮักอีหลี
ก็คือถ้าฮักอีหลี คันเจ้าติดตามก็คือไปติดตามเพจหลัก บอยศิริชัย หมอลำใจเกินร้อย บอยศิริชัย เพิ่นก็มีหลายเพจเนาะที่คนติดตามได้หลายแสนได้หลายล้านนะพี่น้อง แล้วก็คลิปแอนอรดีจั่งซี้นะ ที่เพิ่นลงโมเมนต์เกี่ยวกับลูก ลูกหยังนี่ มันก็จะมีเฟซหลักของเพิ่นเนาะ แล้วก็เพจแม่แตนที่อยู่กับหลานประจำ
แม่น ถ้าเอ็นดู ถ้าเอ็นดูเด็กทั้งสองคน
ถ้าเอ็นดู แชร์ จ้ะ แชร์จากไลฟ์นั้น จ้ะ แชร์จากคลิปนั้นดีกว่า อันนี้ก็คือถ้าแม่นว่าเอ็นดูฮักน้องอีหลีก็คือสนับสนุนเพิ่น แชร์ของเพิ่น
จ้ะ
เออ คันแม่นว่า ซ้อแอนเว้าอยู่เด้
จ้ะ
ถ้าแม่นว่าคลิปเรียว คลิปโบนัสวิดีโอบ่ได้เงิน เจ้าคือสิบ่เอาของข่อยไปลงเนาะ เออ เพราะว่า
เจ้าสิเอาข่อยไปลงบ่
เออ เจ้าสิเอาของข่อยไปลงบ่ เพราะว่าหวังผล คือแบบนี้เขาเอิ้นรักไม่ถูกทางค่ะพี่น้อง เพิ่นเอาจริงเด้อพี่น้อง อย่าให้ถึงขึ้นโรงขึ้นศาลกันเนาะ เออ มันก็นี่แหละ
แล้วก็ได้โพสต์อีกเนาะ สาวกุ๊กเราบอกว่าขออนุญาตเอากรณีเพจพี่คนนึงมาให้ทุกคนทราบจริงๆ มันคือเรื่องหลังบ้าน ซึ่งแอนว่าจะไม่พูด พี่เขาถ่ายคลิปสั้นๆ แอนและพี่บอยลงในเพจ ชวนให้ทัวร์มาลง และมีคนมาด่าแน่ๆ แอนและพี่บอยเสียหาย 100% เพราะเป็นคนในคลิป แต่คนถ่ายอาจจะหวังแค่ยอดวิวและรายได้จากเพจ แอนจึงทักไปหาและได้พูดคุยกัน เนื่องด้วยพี่เขาไม่ยอมลบคลิปในตอนนั้น จนเราได้ให้ทนายส่งจดหมายไปแจ้งพี่เขาอีกทีว่าลบคลิป เพราะไม่งั้นเราจะดำเนินคดีตามกฎหมาย สุดท้ายก็ยอมลบและขอโทษ เอาจริงๆ นะคะ เรามีสิทธิ์ 100% ที่จะไม่อนุญาตให้ถ่ายแต่ทุกๆ อย่าง เพราะเราเห็นว่าอาจจะรักและชื่นชอบเราด้วย ช่วยแชร์ ช่วยสนับสนุนเรา แต่ถ้าเอาเรามาเพื่อเรียกยอดวิวและสร้างรายได้ มันก็ไม่สมควรค่ะ
เพิ่นก็ว่าเพิ่นเอาจริงนะ ไม่มีการเสียเวลา เพราะว่าทนายจัดการให้ เพิ่นก็ทำงานของเพิ่นคือเก่า เพิ่นบ่เสียเวลาอยู่แล้ว แต่ทนายจะตามให้ มีใครมีแฟนคลับส่งคลิปมานี่ อ้าว เพจนี้นะ ช่องนี้นะ เอาคลิปไปลง ดูดคลิปไปลง ปุ๊บ เพิ่นก็สิส่งให้ทนายปั๊บ ทนายจัดการเลยค่ะ บ่เสียเวลา เพิ่นก็สิได้เงินนั่นค่ะ ที่ฟ้อง จากการฟ้องนะ เพราะว่าเพิ่นถูกต้อง 100% เพิ่นมีสิทธิ์ เพราะเขาเป็นคลิปต้นฉบับ
จ้ะ
เออ เขามีสิทธิ์ 100% เขาก็จะเอาเงินนั้นมาเลี้ยงลูกต่อค่ะ นี่ถ้าคุณไม่หยุดนะ คุณก็จะสูญเสียเงินในกระเป๋าบัญชีคุณเปล่าๆ เนาะ
จ้ะ
ถ้าคุณอยากทำจริงๆ อยากเป็นกำลังใจอะไรให้น้องคุณ เออ ก็ออกมาอัดคลิปพูดถึงเรื่องราวน่ารักน้องเป็นอย่างงู้นอย่างนี้
ใช่
วันนี้ อู้ น้องเพชรน้องพลอยเต้นเก่งแฮง เออ ฉลาดแฮง เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แล้วก็คุณแอนนี่ พูดถึงเรื่องเพลงจังซี้เพลงนี่จะ
เออ
5 ล้านวิวแล้วซอยกันปั่นแหมพี่น้อง
แม่น
เออ
แม่นจ้ะ
นี่สนับสนุนผลงานเพิ่น
ใช่
หมอลำใจเกินร้อยไปแสดงอยู่ไสไปแหม่เออเพิ่นมีกลุ่มปิดไปแหม่สนับสนุนนี่
แบบนี้
ออกมาเว้าถึงแนวนี้จังซี่
จ้าแบบว่าเราคนที่เขาฮักอีหลีก็สนับสนุนแบบนี้
สนับสนุนแบบนี้
จะบ่แม่นหวังผลประโยชน์แล้วก็เอารายได้ที่แบบว่าไปการดูดคลิปมาแบบนี้เนาะสาวกุ๊กเนาะเนี่ย คุณแอนแล้วก็บอกว่าไม่ต้องห่วงนะคะหลายคนถามว่าคลิปของทีมงานก็เยอะ เดี๋ยวได้คุยกันแน่นอนค่ะวันไหนแอนไปที่วงแอนกับพี่บอยจะคุยกันแน่นอนสิ่งสำคัญคือทุกคนร่วมมือช่วยกันคือเรื่องหลังบ้านเดี๋ยวเขาก็จะเคลียร์กันเองเนาะระวังซ้อแอนกับบอสบอยค่ะพี่น้องคะอ่ะก็ฝากถึงทุกคนนะคะที่ยังไปดูคลิปเพิ่นเอามาลงในช่องเจ้าของเพื่อหวังเปิดสร้างรายได้แล้วก็สร้างรายได้เนี่ยก็เพิ่นเตือนไว้แล้วเนาะ
แล้วมันมีประเด็นที่ว่าถ้าเอาคลิปมาเป็นผลดีคนไม่ด่าก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่นี่คนเอามาด่า ทำให้เพิ่นเสียหายบ่ save เพิ่นบ่ save ลูกเพิ่นนี่แหละมันก็เลยเกิดความเสียหาย
แม่เกิดปัญหาขึ้นมา
มันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมา
เพราะฉะนั้น
สิบ่เว้าเนาะ
จ้ะถ้าใครเกรงกลัวด้านกฎหมายเพราะมันเอาจริงเนาะมันก็นี่แหละถึงมือทนายไปเรียบร้อยแล้วหนึ่งเคสเนาะอ่ะพี่น้องคะก็ฝากไว้เนาะเป็นกำลังใจให้กับทางด้านซ้อแอนแอนอรดีน้องเพชรน้องพลอยบอยบอยศิริชัยแล้วก็รวมถึงคุณยายแตนด้วยนะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนก็อัปเดตประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ